ของอุ้มเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องเก็บมือถือเข้ามารวมกันไว้อยู่ในกล่องแล้วพอหลังเลิกเรียนอ่ะถึงจะคืนเพื่อนๆไว้ได้
ใช่ อืม อ๋อแล้วไงต่อแล้วก็เลยเอากลับบ้าน
นั่นแหละ เราก็เลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สมัยนั้นเป็นไงพี่พัดจำได้ไหม
โอ้โหจำได้หนาหนักแพง
เออ
สุดๆไปเลย
แล้วทุกคนก็ anti ด้วยนะ
อ๋อ
เทคโนโลยีนี้มันไม่มีวันเกิดขึ้นไอ้จอด้านหน้าทำไมทุกแบรนด์อ่ะต้องทำโค้งวะ
เออใช่ไม่เข้าใจ
เอาจริงพี่ถ้าสมมติโฟอ่ะมันมีสี
เออ
color red อ่ะไม่ลังเลเลยนะ
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมหรือมันจะมีตามมาทีหลัง
อ่ะซื้อก่อน ไม่มีหรอกซัมซุงอ่ะ
รู้แต่ตามทีหลังจะมีอีก
ไม่มีหรอก
มางาน Samsung Unpack รอบนี้นะครับผมต้องบอกว่าเราอยู่กับนี่เลยครับ คนที่มีลูกรักจอพับมากที่สุดณเวลานี้
ค่ะ
<laughs> อุ้มรีวิวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมก็จริงๆวันนี้คืออยากจะคุยด้วยเพราะว่า
ค่ะ
คุณเนี่ยก็เป็นคนที่แบบเล่นสายจอพับมาหลายๆตัวไม่แพ้เราเหมือนกันใช่ไหมพอๆกันนะครับเป็นพวกบ้าจอพับบ้ามือถือ
อ่า อ่า อ่าถูกถูกถูก เป็นการแข่งขัน
บ้า gadget <laughs> ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้อุ้มเนี่ยก่อนจะเข้ามาอยู่แบบทำรีวิวทำพวก gadget เนี่ยอยากเดินไปด้วย
อ่าอ่าอ่า อ่าได้ป่ะ
สิ่งจะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอเค
เอาจริงแล้วเริ่มต้นมาจากไหนก่อน
คือตอนเด็กๆอะพี่อุ้มอะเป็นเหมือนแบบรองหัวหน้าห้องเพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสได้เก็บมือถือของเพื่อนๆทั้งห้องสมัยอุ้มอะสมัยพี่พัดเก็บมือถือยัง
อืม อ่า สมัยผมไม่มีมือถือ
มีมือถือยัง ยังไม่มีเฮ้ยจริงเหรอ
สมัยนั้นคือถ้าเกิดเข้าห้องมาก็ต้องอ่ะใครมีการ์ดเกมเกิมไอ้พวกสติ๊กเกอร์โดนยึด
เออ อ๋อแล้วนั่นคือโดนยึดของอุ้มเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องเก็บมือถือเข้ามารวมกันไว้อยู่ในกล่องแล้วพอหลังเลิกเรียนอ่ะถึงจะคืนเพื่อนๆไว้ได้
ใช่ อืม อ๋อแล้วไงต่อแล้วก็เลยเอากลับบ้าน
นั่นแหละ เราก็เลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราก็เลยมีโอกาสได้แบบเราต้องเป็นคนปิดเครื่องของทุกเครื่อง
อ๋อโอเคโอเค
moment ในการกดปิดเครื่องของทุกเครื่องเนี่ยมันแบบ ทำให้เรารู้สึกดีอ่ะ
อืมไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ แล้วเราก็ได้จับเราก็เลยได้จับมือถือของเครื่องของเพื่อนอ่ะเช่นแบบว่าโนเกียสมัยนั้นเนาะหรือว่าจะเป็นแบบ PCT
อืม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 
น้องๆดูอยู่อาจจะแบบอะไร <laughs> PCT มันก็จะมีหลากหลายรุ่นนะคะเมื่อก่อนเราพอเราได้จับปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบว่ะอันนี้มันเหมือนแบบสิ่งที่เราแบบ
อืม
มี passion กับมัน
อืมอ่าฮะอ่าฮะโอเคแล้วคิดว่า gadget แรกๆที่แบบว่าทำให้เราแบบเฮ้ยชอบก็คือพวกนี้แหละใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดนึกถึงอุปกรณ์ที่แบบว่าอยู่ในความทรงจำเลยกับเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้จอพับเนี่ยเริ่มจากอันไหนก่อนเป็นอย่างแรก
อ่า พอจอพับเนี่ยสิ่งแรกที่จะ remind ขึ้นมาเลยคือเกมบอยพี่
อ่าเกมบอย SP
SP สมัยนั้นใครมีคือโคตรเท่เพราะเราสามารถแบบพับแล้วมันมีจอบนกับจอล่างใช่ป่ะแล้วก็ต่อมาเป็น
เออ อืมถูกถูก
NDS
อ่าใช่ใช่
ใช่เราจะไปแบบทางสายนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมือถือจอพับอะมันก็จะมีหลากหลายเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่จะได้ใช้แบบมือถือที่แบบเป็นปุ่มกดหรือว่าเป็นทรงแปลกๆมากกว่าแต่ว่า
อืม อืมใช่ใช่ใช่
พอได้เล่นพวกแบบ Nintendo อ่ะพวกอะไรพวกเนี้ยเกมบอยเราก็จะเจ๋งว่ะทำไมมันถึงมีสองจอได้วะเออ
มีจอบนจอล่างแล้วเอาปากกามาจิ้มจิ้มเล่นได้สมัยนั้นคือ
โอ้โห
brain training สนุกมาก
แอบเล่นประจำเลยใต้โต๊ะเนี่ยตอนอยู่เอแบคเออ
เออนะครับแล้วสมาร์ทโฟนจอพับตัวแรก
อ๋อโอเค
ที่ได้เล่นที่แบบลองจับเลย
ถ้าเป็นจอพับเลยเนี่ยก็ต้องเป็นนี่นี่อยู่นี่นี่ไปดูไปดูไปดู
อ๋อนั่นนั่นตรงนู้นตรงนู้นนะครับไปดูครับไปดูครับ
ทุกคนรู้ไหมว่า มือถือจอพับตัวแรกอ่ะ มันไม่ได้ชื่อ Galaxy Z
อ่ามันชื่อ
เดี๋ยวให้ดูมันชื่อ
Galaxy 4 ใช่ไหม
จริงๆเมื่อก่อนมันชื่อ Samsung 4 นี่มันเพิ่งมี
ถูก ตอนแรกไม่เรียก Galaxy ด้วย
เราจะไปไงดี
งงคนเยอะคนเยอะครับบอกเลยว่างานนี้คนเยอะจริง
นี่ ใช่ แต่เขาจัดอลังการมากเลยนะนี่ให้ดูให้ดู
ใช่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  นี่เขาไปถ่ายด้วยแล้วก็ไม่สนใจครับเราก็เดินเข้ามา
นี่
นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้คือ Galaxy 4
ใช่
แต่จริงๆเมื่อก่อนมันชื่อ Samsung 4
อืม
แล้วก็มันจะมีจอเล็กๆถ้าทุกคนจำได้มันจะมีจอเล็กๆตรงนี้ อันนี้แหละคือตัวแรกที่แบบมีโอกาสได้จับตัวจอพับเป็นครั้งแรก แต่สมัยนั้นเป็นไงพี่พัดจำได้ไหม
ใช่ครับ โอ้โหจำได้หนาหนักแพง สุดๆไปเลย
แล้วทุกคนก็แอนตี้ด้วยนะ
อ๋อ
เทคโนโลยีนี้มันไม่มีวันเกิดขึ้น
เออ
และกลายเป็นว่า ผ่านมา6 ปี เครื่องที่มีอ่ะยังใช้ได้เลย
ใช่ไหมไม่ได้พังไม่ได้พังยังดีอยู่นะครับผมก็มีตัวทอมบาวเก็บไว้อยู่
มายังอยู่ อ้าวพี่เก็บทำมาไว้หรอ
ก็ยังดี
อ๋อ
C42 ทอมบาวใช่ไหม
อุ้ยตอนนั้นนี่คือ C4 มันเป็นอะไรที่แบบ innovation มากเนาะ
ใช่ครับ ล้ำๆเลยแล้วก็มา
ชอบ
Z Flip ใช่ไหมล่ะ
Z Flip ก็เจ๋ง
โอ้
ตอนนั้นน่ะไม่มีจอด้วยซ้ำจอแบบจิ๋วๆข้างหน้า
อืม
จนมาตอนนี้อ่ะ Z Flip 7โอ้
จอเต็มตามากเลยนะครับอ่ะเรียนมาถึงคำถามนี้แหละว่ารอบนี้เนี่ยเรามาลองจับ
จอโคตรใหญ่
Z Flip C4 ตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่
อยากให้ลองแชร์ให้ตัว Z Flip 7เนี่ยรู้สึกยังไงกับบ้าง
Z Flip 7โคตรดีทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงดี คือ
เออ
อุ้มอ่ะเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราเป็นมนุษย์โฟเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าครั้งนี้พอมาจับตัว Z Flip 7อ่ะ แล้วพอมันกางออกมา มันไซส์เดียว S25 Ultra กับน้ำหนักแบบ180 กรัมอ่ะ
ใช่ใช่นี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 ่
นี่อ่ะ S25 Ultra มันประมาณเท่าไหร่พี่220 กรัมประมาณนี้
200 กว่า200กว่า
เนี่ย แล้วพอจอมันนี้ใช่ป่ะ คือโคตรเจ๋ง แต่ว่าสิ่งที่ชอบคือสี
ชอบ Coral Red
Coral Red
ชอบแดงชอบแดง
Coral Red คือสวยมาก แล้วก็แบบอิจฉามาก เพราะว่าถ้าเราจะใช้โฟนเราก็อยากจะใช้สี Coral Red เหมือนกันแล้ว
เออนี่ไม่มี
คิดว่าทุกคนอ่ะ
รอบนี้ C47 คือสีแบบว่า
งง
เฉยเฉยมากเลยอ่ะสีเฉยเฉยมาก
ใช่ทำไมอ่ะ ซึ่งไอ้สีเนี้ยมันมีมาก่อนปะสีน้ำเงิน
ๆอืม ใช่ใช่ใช่นะครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ อ๋อ ปีเนี้ย มันจะปกติอ่ะ ปีมันจะพัฒนาปีเว้นปี
ใช่
ใช่ไหมปีหนึ่งมันจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์ภายนอก อีกปีหนึ่งมันจะเป็นเรื่องซอฟต์แวร์ภายใน วันนี้ ปีนี้ก็มาเป็นฮาร์ดแวร์
อืมอืมอันนี้คือมือสั่นเดี๋ยวสลับข้างก่อน นี่เพิ่งมาครึ่งทางเอง
ตรงนี้
Z Flip 7ก็คือชอบ จอใหญ่ขึ้น
ชอบจอใหญ่ขึ้นชอบข้างในที่แบบจอมันใหญ่เท่า
ถูกไหมรอบนี้น่าสนใจ
S25 Ultra โดยที่น้ำหนักเบา แล้วก็ชอบรอยพับที่มันบางลงไปเยอะมาก
อืม ถูกแล้วถ้าเกิด C47 อ่ะ
Z Fold7 Z Fold7 เนี่ย เป็นอะไรที่ตอนแรกอ่ะ อยู่ไหน นี่
นี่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 
Z Fold7 อ่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่เราอ่ะ ถ้าเราดูอ่ะ ดูเรารีวิวอะไรเงี้ย เราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณได้จับมันครั้งแรกอ่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันแบบเวอร์มาก แล้วก็ในฐานะที่แบบใช้มือถือจอพับได้ทั้งหมดมา เรารู้สึกว่าไอเนี่ยพรีเมียมที่สุด
อืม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 
ใช่ไหม คือ
ถูก
ด้วยความที่ ถ้าใช้จอพับมาหลายตัวจะรู้สึกเลยว่าไอ้จอด้านหน้าทำไมทุกแบรนด์อะต้องทำโค้งวะ
เออใช่ไม่เข้าใจคือตอนนี้
พี่รู้ไหมทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
คือถ้าที่ผมสังเกตนะเวลาเขาทำจอโค้งเนี่ยส่วนมากจะเป็นค่ายจีน
อ่ะ
แล้วว่าทำโค้งปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนของริมขอบๆอ่ะมันจะบางสุด
เออ อ๋อ
แล้วมันก็จะเคลมได้ว่าเฮ้ย
มันก็เลยมาวัดอย่างเงี้ยเหรอ
เออตรงเนี้ยบางสุดบางสุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเป็นไปได้
แต่ผมว่าด้วยความที่ตอนนี้เทรนด์สมาร์ทโฟนเราเห็นว่าทุกค่าย
เออ
มานิยมทำจอเรียบจอแบนหมดแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้คือแบบลงตัว
ใช่ นี่คือแบบถือแบบนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่อย่างหนึ่งที่ก็คือเรื่องของขอบที่มันบาง
เออ
เนี่ยแล้วพอมันเป็นไม่ได้เป็นขอบโค้งเหมือนค่ายอื่นอ่ะ
ใช่ เออ
มันก็ยังเปิดง่ายอยู่
ถูกถูกถูกแล้วก็
ถามจริงเอาจริงก็บอกว่าพอมันบางก็เปิดยากนะ
เออ เปิดยากเปิดยาก
เออแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเปิดง่ายกว่าพวกค่ายที่เป็นโค้ง
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าใครใช้ C46 มาก็จะรู้สึกว่าตัวเนี้ยเปิดก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะเพราะนิ้วมันจะต้องแบบ
ๆต้องมีนิดนึง
นิดนึงเออ
คือที่น้องต้องแบบพยายามเปิดน้องเปิดไม่ออก
อ่า เหรอ
หนูกลัวทำหล่นพี่
กลัวไงเขาก็จะกลัวกันแต่ไม่เป็นไรหรอกทุกคนใช้ใช้ไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
เออ ใช่นะครับ อันนี้เรามีตัวช่วยครับ ใครใช้ Galaxy Z Fold7 ครับ เรามาดูเคสของ UAG ครับ กับรุ่นใหม่ Move with Magnet เคสใส่กันกระแทกพร้อมแม่เหล็กในตัว เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับทำให้กางเครื่องได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวเคสช่วยกันลื่นให้ หรือใครอยากได้ลูกเล่นเยอะครับ ลองมาดูเคสของ VRS ครับ TerraGuard Modern Go แข็งแกร่งมีขาตั้งมีที่เก็บบัตร เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงคำถามแล้วรอบนี้เหมือนกับคุณอุ้มชอบทั้ง Flip ทั้งโฟ
ใช่
อยากจะรู้ว่ากลับไทยไปครั้งนี้ไม่สิวันที่9ที่เปิดมาเนี่ย
เออ
กดจองอะไรไป
C4
เอ้าแต่ตะกี้เชียร์ Flip มากเลยของเล่น
คือ Flip เนี่ยแม่อุ้มอ่ะต้องไปต่ออยู่แล้ว
ลวดลายการ์ตูน อ๋อ
เพราะแม่อุ้มอ่ะใช้ Z Flip มาทุกปี
เออ
แล้วเขาเว้นปีที่แล้วไปปีนี้เขาก็เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนเป็น Z Flip 7ให้เขาแต่ว่าอุ้มอ่ะ
อื ม
ลังเลอยู่เพราะว่าถ้าเราไม่ถือโฟอ่ะเราจะแบบรู้สึกหงุดหงิดหรือเปล่ายังถามตัวเองอ่ะพี่พัดเอาอะไร
ใช่ คือ ผมเองตอนนี้เล็งๆอยู่เพราะเห็นว่าเดี๋ยวสามทบจะมา
อ่า
ถ้าเกิดสามทบ
สามทบมาไม่ต้องคุยนะตัวเนี้ยไม่ต้องคุยแล้ว
มันมา ถ้าสามทบมารอบนี้ผมกด Flip เลยนะ
ถูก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 
กด Flip ปุ๊บแล้วเดี๋ยวรอสามทบมา
เอาจริงพี่ถ้าสมมติโฟอ่ะมันมีสี
เออ
Coral Red อ่ะไม่ลังเลเลยนะ
อ๋อใช่ไหมใช่ไหมมันจะมีตามมาทีหลัง
อ่ะซื้อก่อน ไม่มีหรอกซัมซุงอ่ะ
รู้แต่ตามทีหลังจะมีอีก
ไม่มีหรอก
โอเคนะครับก็แปลว่ารอบนี้คือเล็งไว้แล้วแต่งี้
เออ
ถ้าเกิดเอาจริงผมว่าหลายคนยังไม่ adopt มาที่จอพับ
เออ อ่า
เหมือนที่เราตอนแรกคุยกันว่าหลายคนก็เฮ้ยมันไม่น่าจะ
เออ
work กลัวเฮ้ยทำพังมีปัญหาหรือเปล่าก็เลยอยากให้คุณอุ้มแชร์ด้วยเพราะว่าเล่นจอพับมาทุกตัว
เออ เออ ทุกตัวทุกแบรนด์ทุกค่ายทุกแบรนด์
ทุกค่ายด้วยทุกแบรนด์ เปิดกลางกันหมดแล้วเป็นร้อยเป็นพันรอบ
กลาง ไม่ใส่เคสด้วยเป็นคนแบบไม่ชอบใส่เคสเลย
เอ อ อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดอยากไลฟ์มาลองเล่นจอพับเนี่ย
เออ
จะต้องระวังอะไรไหมแชร์ได้ไหม
อย่างแรกก่อนเลยว่าคุณน่ะจะไม่ได้ใช้จอข้างในเท่าไหร่เป็นเรื่องที่ต้องบอกก่อนเพราะว่าอันนี้สำหรับพับใหญ่เนาะเพราะว่าสมมุติเวลาเราใช้มือถือแบบเนี้ยเราสุดท้ายเราจะใช้แบบจอนอกเป็นส่วนใหญ่
อืม โอเคโอเค อืม
อาจจะไม่ได้ใช้จอข้างในมากนักแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันจะได้ใช้เวลาแบบสมมติใครสายตายาวอะไรแบบเนี้ยเราเปิดมาเห็นคอนเทนต์ที่มัน <laughs> ใครสายตายาวแต่ก็แต่นี่ยังไม่ยาวนะ
ใส่แว่นสองคนเลย
นี่ยังไม่ยาว
ใส่ ยังไม่ <laughs> อ๋อโอเคโอเคโอเค
ทำเลสิกแล้วไง เลสิกแล้ว นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่แบบอาจจะต้องบอกไว้ก่อนว่าใครคาดหวังว่าตัวเองจะได้แบบเปิดถือใช้ตลอดเวลามันอาจจะไม่ค่อยใช้แล้วก็เนี่ยอย่างตอนเนี้ยที่พี่พัดอัดอยู่อ่ะ
เออ อืม ใช่
เราก็จะใช้เป็น
ใช้โฟเลยใช้โฟอัด
เราก็จะใช้หน้าจอเราจะเห็นหน้าจอ
ใช่เนี่ยครับนี่เลยสบายๆนะครับนี่
นี่ เราเห็นหน้าจอแล้วเราก็คุยกันได้แบบนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เอาจริงนะพี่ไม่ค่อยมีคนรู้
ถูก ใช่
ว่ามันทำได้
เออ
อันนี้ก็งงมาก
เอาจริงๆถ้าคุณใช้ Flip ใช้โฟอ่ะเวลาเดินบอกอะไรพวกนี้มันสะดวกมาก
ถูก
เออกลางปุ๊บเรียบร้อยเลย
แล้วพวกอุ้มก็ใช้แบบนี้กันมาตลอดโดยที่แบบไม่ต้องใช้
ใช่
device อื่นเลย
ถ่ายเซลฟี่ก็ง่ายด้วย
ใช่
ใช่ไหมล่ะนะครับ
เอางี้ถามพี่ดีกว่าตั้งแต่ใช้มาเคยจอมีปัญหายัง
ยังไม่เลยยังไม่เคยเจอเลย
เนี่ย
นะครับ
ทุกคนไม่ใช่แค่อุ้มเห็นไหมพี่พัดก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันน่ะ
เออ ใช่ ไม่แต่เราก็บอกเลยว่ามันก็มีเคสที่เห็นตาม
โทรก็เข้าใจได้เข้าใจได้
ที่เขาเจอกันบ้าง คือถามว่ามันมีความละเอียดอ่อนของตัวหน้าจอหรือวงจรไหมก็มีมากกว่ามือถือที่เป็นบาร์ไทยแน่นอน
อืม ถูก
แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องระมัดระวังจนแบบโอ้โหไม่กล้าใช้กลัวอะไรอย่างนี้นะครับ
ถูก ใช้ไปเถอะ
พอรอบนี้อะไรใช้ได้พอรอบนี้อะไร
อะไรนะ
ซัมซุงประกัน2 ปี
ถูกแล้วก็จริงๆมันก็มีเนาะซันเดย์อะไรอ่ะที่เขาแบบ
ใช่ใช่ใช่
สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่ซัมซุงเขาทำมานานเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเคลมมันจะเคลมง่าย
ถูกนะฮะ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวฟิล์มข้างในอะค่ะมันอาจจะมีเพเยอะบ้าง
อ๋อใช่ผมมีหลายคนเจอว่าอาการพิมพ์เผยอ ใจข้างเมื่อยแขนดีแล้วไม่แขนดีแล้ว
เมื่อย
มีเจออาการประมาณว่าฟิล์มเผยอแล้วนึกว่าจอพังแต่จริงไม่ใช่ไม่พัง
เออ ก็ไปเปลี่ยนเขาก็มีแบบอย่างครั้งนี้เขาก็ให้เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนได
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยน้ได้เปลี่ยนได้นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่หลายคนยัง concern อยู่แต่ว่าสำหรับเราที่จริงๆนะวันนี้เราใช้จอพับกันมา 7 ปีแล้ว
อืม ใช่ครับ
ทุก 7 ปีมันจะเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะฉะนั้น
ถูกมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อย
จากตอนแรกอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมจอมันถึงยวบ กดเล่นเกมไม่มันบ้างอัตราส่วนไม่ใช่บ้างตอนนี้มันก็แบบ
ๆอืม ใช่
พัฒนามาเยอะละ
แก้มาแล้วนะครับสัดส่วนของจอคือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
ถูก
ความทนทานของจอพับก็ดีขึ้นด้วย
ใช่แล้วก็จอหน้าใหญ่ขึ้น iPhone เนี่ยดีขึ้น
ใช่นะครับ Z Flip 7 ก็มีตัวเลือกนะครับ รอบนี้ UAG ทำเคส Z Flip 7 ออกมาได้ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ดูหนาจนเกินไป การกระแทกได้ทนทานเหมือนเดิม หรือใครชอบเคสฟังก์ชันเยอะนะครับ TerraGuard Modern Go ออกแบบมาให้ปกป้องรอบตัวเครื่องครับ ตั้งแต่ตัวบานพับรวมถึงกระจกกันหน้าจอ พร้อมกับสามารถเก็บบัตรได้ 2 ใบด้วย แล้วอ่ะจากงาน Flip 4 รอบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเฮ้ย เอาจริงตอนนี้เนี่ย จอพับ 2 ตัวนี้ก็ work มากๆแล้ว
อืม อืม
แต่สิ่งที่คุณอุ้มอยากเห็นกับจอพับตอนนี้ คือต้องมาแนวไหนแล้ว
คือทุกอย่างมันดีหมดเลยทุกคนมีความพรีเมียมมันบาบาบาใช่ป่ะกล้อง
อืม
เนี่ยเราถ่ายวิดีโอแบบนี้กันได้แต่ว่าสมมุติแบบอ๋อจริงๆอ่ะอย่างเราเองอ่ะเราไม่ได้อยากได้แค่แบบมือถือจอพับได้ที่พอใช้งานกล้องได้
อืมอืม อ่าใช่
เราอยากได้มือถือจอพับได้ที่เป็นเทพแห่งกล้องด้วย
อ๋อถูกต้อง
อืม
อยากให้กล้องที่มันดีด้วย
อ๋อ
ซูมได้คือถ้าเกิดว่าคุณหยิบเอากล้อง S25 Ultra มาใส่เนี่ยก็น่าสนใจอยู่
ปกติพี่พัดพกมือถือกี่เครื่อง
โอ้ตอนนี้จริงๆก็
สมมติแบบใช้ในชีวิตประจำวันเลย
ตอนนี้จริงๆก็มีสองอยู่แล้วอย่างน้อยต้องมีสอง
มีสองเครื่อง ถือสองเครื่องอุ้มอ่ะเป็นโรคจิตมากอุ้มทำทุกอย่างได้แค่อย่างเดียว
อืม อ่า
รองเท้าก็จะมีคู่เดียว
โอเค
มือถือก็จะมีแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือเรารู้สึกว่าเราต้องยังต้องพกอีกเครื่องหนึ่งเพื่อไปเที่ยวเพื่อ
อ่าฮะ อืม พอถือเครื่องเดียวก็จะลำบากนิดนึงใช่ป่ะ
ถูกถูกถูกก็เลยแบบถ้าสมมติมันสามารถที่จะ จบในเครื่องเดียวกล้องดี
อืมอืม
ทุกอย่างดีอยู่แล้วมันก็ ขาดแค่เนี้ย กับ
อืม
ชาร์จเร็ว
อ๋อโอเคก็คือมองว่าถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยตัวของโฟหรือว่า Flip ก็ตามถ้าเกิดว่ามีกล้องรวมแล้วดีขึ้น
อ่า ใช่ชาร์จเร็วขึ้น
รวมถึงถ้ามีชาร์จเร็วด้วยน่าจะจบกว่านี้อีก
แบตก้อนใหญ่ขึ้น
มันน่าจะสมบูรณ์มากๆเลยใช่ไหมล่ะเหมือนกับเป็นสิ่งที่ยังอยากได้เพิ่มเติม
ถูกถูกถูกก็ ใช่
ใครจัด Samsung Galaxy Z Fold7 หรือ Z Flip 7 มาแล้วนะครับ อย่าลืมไปดูเคสนะครับดีๆ จากทาง VGATS ครับ ไม่ว่าจะเป็น UAG เคสกันกระแทกยอดนิยม หรือเป็น VRS เคสฟังก์ชัน นอกจากนั้นยังมีตัวเลือกอีกเพียบครับ ทั้งเคสบางเบาอย่าง Pitaka Casetify Arari Ringke อย่าลืมนะครับ ไปช็อปเคสเมื่อไหร่ มองหาสติกเกอร์ Trusted by VGATS รับรองได้ของแท้จากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
นี่ไงแล้วก็ให้ดูนิดนึงความเก๋ของมือถือจอพับได้คือของเล่นนะพี่
ใช่ รอบนี้คือ Flip คืองานมาดีมากหลายตัวเลยครับ
เนี่ย
เคสเคิร์ดแบบเล่นได้เพลินๆน่ะ
น่ารักมากแต่ละตัวมันจะมีอะไรแบบนี้อยู่เป็นของเล่นของฝั่งซัมซุงเขาที่ฝั่งจีนก็ไม่มีเนาะ
อืม ใช่ใช่ ไม่ค่อย
เออ
คือก็จะมีแค่ไปเน้นสเปค
อืม
เน้นสเปค
แล้วคนก็ถามว่าเอ้ยถ้าคุณใช้มือถือจอพับเนี่ย จีนกับเกาหลีมันต่างกันพี่ว่าต่างกันไหม
ผมว่าต่าง
อืม
มีความแตกต่างทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็เอาจริงๆถามว่า
อืม
ความลงตัวของพวก OS อะ
อืม
แล้วก็มองว่าฝั่งของ Samsung ค่อนข้างจะ
ใช่
ดีกว่า
คือพอซอฟต์แวร์มันดีเราใช้ชีวิตกับมันได้ง่ายอ่ะเออแต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละว่ากล้องอ่ะฝั่งโน้นก็ดีเหลือเกินดีเหลือเกินเลยอ่ะ
อืม ใช่ไหมใช่ไหมนะ
อืม
แล้วก็นอกจากเรื่องของกล้องกับชาร์จไวแล้วผมว่าเทคโนโลยีอยากได้กับจอพับ
อ่า
สามทบใหญ่ขึ้นอะไรพวกนี้ไหม
ถูก คือเราอ่ะเป็นพวกบ้าสามทบกันอยู่แล้วเนาะคือไม่ใช่แค่บ้าจริงๆเราไม่ได้บ้าจอพับนะเราบ้าอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ form factor อื่น
คือมันเป็นเอาเรียกว่ามันติดมาตั้งแต่สมัยที่เราเล่นสมาร์ทโฟนหรือไม่ถึงส่มัย
ๆใช
feature phone เลย
feature phone
มือถือที่แบบพับได้หมุนได้อะไรอย่างงี้กิ๊กก๊กแก๊กแก๊ก
สไลด์ได้เออ เมื่อก่อนอ่ะมันสนุกมากนะกับการแบบได้ขยับมือถือสักเครื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ไหม
แล้วถ้าสมมติแบบเราเจอสามทบเนี่ยเราก็ไม่ลังเลเลยที่จะแบบ go for it อ่ะ
พร้อมไปเลย
อ่า
อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าตัวของ Galaxy ไอตัว Galaxy
G4 G4
G4 ใช่ไหมถ้าพับสามทบแม้ว่าหน้าตาจะแปลกๆนิดนึง
หลังคลิปนี้ออนคุณได้รู้แล้วแหละว่าคุณได้เห็นหรือเปล่า
รู้เลยว่ามีหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วเราก็รอที่เรายังไม่รู้เลยนะ
ใช่แล้วก็เรารู้เหมือนกันนะครับเนี่ยลองเราถ้าเกิดว่ามีแบบสามทบมาก็พร้อมไปเหมือนกัน
เออ ไปเลยไปเลยไม่ลังเล
ใช่ไหม โอเคครับขอบคุณคุณอุ้มมากที่มาแจมในวันนี้นะครับเปิดทุกคนมาแชร์ประสบการณ์ของนี่นะครับคนที่มีลูกรักจอพับมากที่สุดในไทยตอนนี้ก็ว่าได้
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ชอบมาก
เล่นทุกตัวเลย
ชอบมาก
แม้แต่ตัวที่พิมพ์ไทยไม่ได้
พี่เพียวล่ามันพิมพ์ได้แล้ว
เอาเหรอได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เขาได้ข่าวมายังไม่รู้เดี๋ยวรออัปเดตกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอุ้มมากแล้วกันนะครับฝากติดตามคุณอุ้มได้ที่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
iAUMReview
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็ droidsans ผมเหมือนเดิมครับกดไลค์แชร์ subscribe ได้เหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ